สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวหัวหยองกันอีกรอบนะครับ กับทีมงานแทรกเตอร์อิเซกินะครับผม มื้อนี้นะครับ การส่งมอบนะครับ ฤกษ์สันวันดีของอีแม่ตุ๋ยนะครับ แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ดอนยานางหมู่ 5 นะครับผม กับอีพ่อเล็กนะครับผม มื้อนี้การส่งมอบนะครับผม เป็นการส่งมอบ NT 542 นะครับ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับผม มื้อนี้ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาอีกแล้วนะครับ วันที่ 22 นะครับ มีนานะครับ 64 นะครับผม พอดีตอนนี้นะครับ การส่งมอบนะครับ มื้อนี้ผู้คนนะครับ รู้สึกว่าหลั่งไหลกันเข้ามาหลายนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีของอีแม่ตุ๋ยนะครับ กับอีพ่อเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ NT 542 นะครับ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ มื้อนี้อีแม่ตุ๋ยว่าแม่ได้ลองแล้ว ลองขับเบิ่งแล้ว มันรู้สึกว่ามันดี มันสูงนะครับ การไถมันก็ไถเข้าดี อีแม่ว่านะครับ อีแม่เป็นคนขับเองนะครับ ถ้าได้ติดตามคลิปมานะครับ มาสาธิตเดียวนะครับ อีแม่เป็นคนลองเองนะครับ การส่งมอบมื้อนี้รู้สึกว่า โอ้โห ผู้คนต้อนรับนะครับ ทางบ้านดอนยานางนะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจนะครับ อยากเข้ามานะครับ เป็นครอบครัวแทรกเตอร์อิเซกินะครับ ทักมาได้นะครับ 093 359 นะครับ 0908 นะครับผม ตอนนี้ทีมงานเฮาก็กำลังส่งมอบนะครับ แทรกเตอร์อิเซกิอุดรธานีนะครับ ยินดีนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาได้ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ 093 359 นะครับ 0908 นะครับ เอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับ มีอีกครับ ของเดือนนี้นะครับ น่าจะออกไปอีก 2 คันนะครับ เป็น NT 542 นะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ น่าจะออกมาอีกนะครับ เป็นว่าคลิปนี้นะครับ ให้อีแม่ตุ๋ยนะครับ ได้รับรถก่อนนะครับ ขอให้อีแม่ตุ๋ยนะครับ รับรถคันนี้ไปเฮงๆ รวยๆ นะครับผม ทำมาค้าขึ้นนะครับ แทรกเตอร์อิเซกินะครับ ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ ให้บริการหลังการขายเหมือนเดิมนะครับ มาถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าบ่รู้ว่าสิตกทางไหนนะครับ คร่าวๆ มานะครับ เป็นอำเภอเพ็ญนะครับ กับทางสังคมนะครับ ตามที่ได้ยินติดตามมานะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ ท่านไหนอยากเข้ามานะครับ มีโปรดีๆ ให้นะครับ สนใจโปรนะครับ ทักมาได้ 093 359 0908 นะครับ มื้อนี้ของฝากของแถมจากแทรกเตอร์อิเซกิมีเพียบนะครับ เอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับ บ่าวหัวหยองจะจัดให้เต็มๆ นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอจบไว้ก่อน สวัสดีครับ